องค์หญิงฉวนหยวนเซียวนึกย้อนไปในเหตุการณ์ครั้งนั้นนางได้ยินสนมคุยกับฮ่องเต้เทียนหยวนเรื่องรัชทายาทภาพที่นางพาลูกสาวหนีการตามล่าของทหารและยังว่าอ๋องเต๋อทำไมต้องตาย ฉีเจิ้นขอร้องให้หยุนเหินรับปากว่าจะดูแลฉีเยี่ยก่อนจึงจะยอมให้ฆ่าเงื้อง่าราคาแพงกันอยู่นานสุดท้ายหยุนเหินก็ฆ่าฉีเจิ้นไม่ลงแต่จะขังไว้ในคุกไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันหมอจงเย่เตือนว่าต่อไปภายภาคหน้าหยุนเหินต้องปกครองไท่หยวนความเมตตาจะสร้างความลำบากแต่ก็ปลงใจว่าความแตกต่างของเขากับน้องชายนั้นคงไม่อาจฝืนเดินทางเดียวกันได้บัดนี้ภารกิจทุกอย่างเสร็จลงแล้วขอให้หยุนเหินดูแลแผ่นดินไท่หยวนต่อไปหากไม่ต้องการเป็นฮ่องเต้จะยกตำแหน่งนี้ไปให้ใครก็สุดแล้วแต่ องค์หญิงชวนหยวนเซียวร่ำไห้เมื่อรู้ว่านางเอกไม่ใช่ลูกของนางจากนั้นก็สติหลุดบอกจะไปตามหาเหลียนเอ๋อนางเอกค่อนคอร์ดที่พระเอกหลอกใช้ทุกคนให้ทำในสิ่งที่ต้องการแล้วมีคำถามว่าที่จริงแล้วเขาคือใครมาที่ไท่หยวนเพื่ออะไรพูดจบก็สลบไป พระเอกลงมือขจัดผนึกชั้นแรกให้นางเอกหมอจงเย่นำฉีเยี่ยมานอนข้างๆและเริ่มใช้วิชาบังคับน้ำพระเอกว่าจากนี้ชะตาชีวิตของเขาและนางเอกจะต้องผูกพันกันไปชั่วชีวิตหมอจงเย่บอกว่านางจะต้องพบความยากลำบากอีกมากและให้พระเอกนำกระดิ่งจักรวาลไปตอนนี้เหมาะสมที่สุดแต่เขาก็ไม่ได้เอาไปด้วย นางเอกนอนสลบอยู่ใต้ต้นไม้พอฟื้นขึ้นมาก็จำได้ว่าถูกพระเอกจุมพิตในความฝันเสี่ยวซีล่องเรือมาพบนางพอดีตามที่พระเอกบอกไว้ว่านางเอกอยู่ริมธารนอกเมืองตอนนี้หยุนเหินขึ้นเป็นฮ่องเต้และแต่งตั้งสนมเกาเป็นฮองเฮาเสี่ยวซีว่าสิ่งที่ฮ่องเต้ปลอมทำลงไปสุดท้ายก็ทำเพื่อคนอื่นไม่รู้ว่าที่จริงแล้วเขาคือใครจากนั้นทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะล่องเรือไปทางน้ำเรื่อยๆนางเอกคลำหาศิลาห้าสีที่คอแต่กลายเป็นใบฉวนหลินที่แท้พระเอกกำจัดผนึกให้นางแล้วถอดศิลาห้าสีของนางไปนางเอกโมโหหาเจอครั้งหน้าจะจับต้มใส่ให้เข็ด ตกค่ำทั้งสองคนเข้าป่าหาที่พักพบคนที่มีสัญลักษณ์ของเป่ยเยี่ยซุ่มโจมตีเค้นถามจึงรู้ว่ามาทำศึกที่ไท่หยวนหาชนะฮ่องเต้เทียนซาก็ได้ประโยชน์ถ้าแพ้ก็โยนความผิดให้กับเป่ยเยี่ยและเป่ยเยี่ยก็จะกลายเป็นนักโทษของห้าแคว้นนางเอกต้องการช่วยเขาจึงจะพาทหารเทียนซาที่จับได้ไปเป็นพยานที่เทียนหยวนระหว่างทางพบหมู่บ้านมีโรคระบาดนางเอกเข้าไปเพื่อจะขอน้ำดื่มเฉียวหลิงบอกว่าแม่น้ำแถวนี้ปนเปื้อนเชื้อโรคแต่คุณหนูของนางมีพลังวิเศษสามารถรักษาโรคได้ผู้คนต่างเรียกนางว่าฝอเหลียนผู้มีเมตตาเซียวซีวิ่งมาบอกว่าทหารเทียนซาที่จับได้หนีไปแต่พอตามไปถึงก็พบว่าหมดสตินางเอกจึงพาเขามาให้ฝอเหลียนรักษา นางเอกสั่งให้เสี่ยวซีนำเงินที่มีแจกจ่ายให้ชาวบ้านที่เจ็บป่วย เสี่ยวซีเล่าว่าชาวบ้านกำลังไปเทียนหยวนเพื่อหาใบไม้ที่สามารถรักษาโรคได้ และมีฮ่องเต้กับรัชทายาทอู่จี้ที่จะควบคุมสถานการณ์นี้ได้ ขุนนางแคว้นเทียนหยวนแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายที่ภักดีกับรัชทายาทถกเถียงกันว่าเมื่อรัชทายาทกลับมาแล้วควรจะคืนอำนาจให้ แต่ฝ่ายที่ภักดีต่อองค์ชายใหญ่ก็บอกว่ารัชทายาทจากไปเรียนวิชาที่ฉงชางนานปียังไม่สันทัดเรื่องการบ้านการเมือง ค่อยๆคืนอำนาจให้จะดีกว่า เถียงกันไปมา แต่ฮ่องเต้เทียนหยวนก็ไม่มีคำตอบใดๆให้ เพียงแต่บอกว่ารัชทายาทจะต้องพิสูจน์ให้ขุนนางที่ยังเคลือบแคลงในความสามารถหันมาสนับสนุนให้ได้ และค่อยๆจัดการคนที่ไม่คล้อยตามทีละคน ฮ่องเต้ถามถึงกระดิ่งจักรวาล แต่พระเอกไม่สามารถเอามาให้ได้ เพราะเป็นสมบัติของจ้านเป่ยเยี่ยแห่งเทียนซา ทำให้ฮ่องเต้ไม่พอพระทัย จึงไล่ให้เขาไปเฝ้าฮองเฮา ทหารเทียนซาที่นางเอกจับได้ จู่ๆก็ติดโรคและตายในที่สุด นางเลยคิดไม่ตกว่าจะหาพยานที่ไหนไปยืนยัน แต่ไม่ว่ายังไงก็คิดจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้แห่งเทียนหยวน เพื่อล้างมลทินให้เป่ยเยี่ย ฝอเหลียนบอกว่าการเข้าเมืองช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะในเมืองกำลังเฉลิมฉลองการกลับมาของรัชทายาทอู่จี้ จึงเข้มงวดกับคนภายนอกที่จะเข้าไปในเมือง นางเอกว่ารัชทายาทคนนี้เป็นคนยังไง ทำไมใครๆก็พูดถึง ฝอเหลียนจึงสาธยายความเก่งกาจของอู่จี้ ตั้งแต่อายุสิบขวบให้ฟังด้วยความชื่นชม เวลาผ่านไปไม่กี่วัน ฝอเหลียนก็ล้มป่วย เพราะติดโรคระบาดจากชาวบ้านที่ตนให้การรักษา แต่นางมีเรื่องสำคัญที่จะต้องจัดการ ซึ่งเกี่ยวพันถึงความอยู่รอดของห้าแคว้น อีกทั้งความจริง นางคือคู่หมั้นของรัชทายาทอู่จี้ ที่มั่นหมายกันตั้งแต่เด็ก แม้ว่าจะไม่ได้พบกันหลายปีแล้ว แต่ก็เขียนจดหมายหากันเสมอ นางคิดว่าชาตินี้จะต้องแต่งงานกับเขาคนเดียว และรัชทายาทเองก็สัญญาว่าจะแต่งกับนางเช่นกัน ฝอเหลียนไหว้วาน ให้นางเอกปลอมตัวเป็นตนไปงานชุมนุมห้าแคว้นที่เทียนหยวน อีกทั้งเพื่อรักษาสัญญาการแต่งงานของนางกับรัชทายาทด้วย แม้ว่านางเอกจะปฏิเสธ แต่เรื่องความเป็นความตายของห้าแคว้นทำให้มิอาจนิ่งเฉยได้ อีกอย่างจะได้ถือโอกาสเข้าเฝ้าฮ่องเต้ เพื่ออธิบายเรื่องกองทัพของเป่ยเยี่ย ดังนั้นจึงรับเอาป้ายหงม่วงที่เป็นตัวแทนขององค์หญิงแห่งแคว้นเสียนจีเอาไว้ นางเอกกับเสี่ยวซีตื่นตาตื่นใจกับเมืองหลวงของเทียนหยวน ระหว่างทางเจอทหารทำร้ายชาวบ้าน โทษฐานไปเด็ดใบขนนก อันเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์เข้า นางเอกทนไม่ได้ ต้องแสดงบทฮีโร่ช่วยคนไม่มีทางสู้อีกแล้ว ระหว่างต่อสู้องค์ชายใหญ่แห่งเทียนหยวนก็เข้ามาช่วยทหารของตน แต่ก็สู้นางเอกไม่ได้ จนอ๋องเต๋อที่เป็นน้องชายฮ่องเต้เทียนหยวนเข้ามาห้าม แล้วเปิดเผยฐานะนางเอกว่าเป็นองค์หญิงเสียนจีเพราะมีป้ายหงม่วง อ๋องเต๋อขอให้องค์ชายใหญ่เลิกแล้วต่อกันจะได้ไม่ต้องขายขี้หน้า นางเอกจะจองโรงเตี๊ยมก็พบว่ามีคนจองไว้ให้แล้ว สอบถามเฒ่าแก่ดูก็รู้ว่าคนจัดการคือองค์ชายใหญ่ นางเอกไม่อยากจะรับของฟรี เพราะเกรงว่าจะเดือดร้อนในภายหลัง จึงปฏิเสธเฒ่าแก่แล้วเดินจากไป จู่ๆก็พบกับหมอจงเย่ จึงคิดออกแล้วว่าจะไปอยู่ที่ไหน แล้วก็พากันมากินข้าวที่บ้านหมอจงเย่อย่างอิ่มหนำสำราญ หมอจงเย่นั่งดีดลูกคิด คำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งสองคนเอาไปเปย์ชาวบ้านหมดเลยไม่มีจ่าย หมอจงเย่เลยใช้ให้ไปเก็บสมุนไพรใช้หนี้แทน มีสมุนไพรชนิดหนึ่ง หาได้ในตำหนักสร้างหยาง นางเอกกระโดดข้ามกำแพงเข้าไปในตำหนักเพื่อเด็ดสมุนไพร แล้วก็ได้ยินเสียงพิณแว่วๆ จึงตามเสียงนั้นไป ที่แท้คนเล่นก็คือพระเอก นางเอกสตันไปแป๊บ พอตั้งสติได้ก็เดินดิ่งไปทวงศิลาห้าสีคืน พระเอกเห็นว่าเป็นนางก็โผล่เข้ากอดด้วยความคิดถึงนางเอกเล่นบทเจ้าแง่แสนงอนว่าเขาเป็นคนโกหก และโกรธที่จากไปโดยไม่บอกกล่าว จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร พอได้ศิลาห้าสีที่พระเอกคืนให้เสร็จ ก็จะรีบจากไปทันที พระเอกรั้งไว้ว่าไม่เจอกันนาน ไม่มีเรื่องจะคุยกันเลยเหรอ นางเอกไม่อยากอยู่ที่นี่นาน พระเอกจึงบอกว่าตัวเองทำงานให้รัชทายาท ตัวเขาเองมีนามว่าหยวนเจ้าอี้ นางเอกไม่เชื่อ และบอกให้พาไปพบรัชทายาท เพราะมีแต่คนพูดกันว่ารัชทายาทเก่งนักเก่งหนา แต่นางไม่เชื่อว่าจะมีคนเก่งขนาดนั้น พระเอกเลยบอกว่าเป็นเรื่องจริง และเรื่องที่ไท่หยวนก็เป็นแผนการของรัชทายาท แล้วก็พานางเอกไปกินดื่ม ให้สมกับที่ไม่ได้เจอกันนาน ระหว่างร่ำสุรา พระเอกก็เอาแต่จ้องหน้านางเอก ด้วยความอายนางเอกจึงเอาแต่ยกดื่มยกดื่ม และแกล้งแซวว่าพระเอกคงจะเป็นแขกประจำของหอนางโลมแห่งนี้ พระเอกเย้ากลับทันทีว่าหึงเหรอ นางเอกเปลี่ยนเรื่อง ถามว่าเขาขโมยศิลาห้าสีนางมาทำไม พระเอกก็ตอบว่าเพื่อให้นางมาหาเขา นางเอกโดนเกี้ยวเสียจนไปไม่เป็น จึงบอกว่าดื่มเยอะเกินไปจะกลับแล้ว พระเอกรีบเดินมาประคอง ด้วยความเมานางเอกพูดความในใจว่าห้ามเขาจากไปโดยไม่บอกกล่าวอีก พระเอกทำท่าจะจูบนางเอก จังหวะจะเข้าได้เข้าเข็ม ก็โดนนางทุบเข้าเต็มแรง จึงทำหน้าเหวอ แล้วบอกว่าหมดอารมณ์ แต่จู่ๆนางเอกก็ดึงเขาไปจูบโดยไม่ได้คาดคิด องค์ชายใหญ่มาขอพบอ๋องเต๋อ เพราะมีจุดประสงค์จะหาแนวร่วม ยึดอำนาจทางการเมืองจากพระเอก แต่อ๋องเต๋อไม่เล่นด้วย องค์ชายใหญ่ยุต่อว่าพระเอกไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตา ถ้าหากได้ขึ้นครองราชย์เมื่อไหร่ คงจะไม่ปล่อยเขาเอาไว้แน่ อ๋องเต๋อแกล้งไม่ใส่ใจในคำพูด แต่ใจจริงรู้ว่าคนที่จะไม่ปล่อยเขาไว้คือฮ่องเต้มากกว่า ขุนนางฝ่ายองค์ชายใหญ่พากันยกย่องที่องค์ชายใหญ่ชนะศึกที่หนานหลง องค์ชายใหญ่มอบเงินรางวัลที่ได้ให้แก่ทหารที่ไปทำศึกครั้งนี้ ขุนนางฝ่ายรัชทายาทไม่พอใจ ฮ่องเต้ฉายภาพเหตุการณ์ในท้องพระโรงให้พระเอกดู แล้วบอกว่าทุกคนต้องการตัวรัชทายาท แต่เขากลับไปสนุกกับหญิงงาม จะพยายามยกอำนาจให้องค์ชายใหญ่เพื่ออะไร พระเอกบอกว่าความดีความชอบทางการทหารขององค์ชายใหญ่สมควรได้รับแล้ว อ๋องเต๋อรำพึงรำพันกลอนเดียวดายอยู่ในห้อง ฮองเฮาเข้ามาหยั่งเชิงว่าพระเอกกลับมาแล้วจะสนับสนุนองค์ชายใหญ่หรือพระเอก เมื่อพบว่าอ๋องเต๋อจะวางตัวเป็นกลางไม่ยุ่งเกี่ยวกับองค์ชายใหญ่ก็ขอบคุณ ฮ่องเต้ถามถึงเรื่องราวในไท่หยวนและชมเชยว่าทำงานสำเร็จโดยไม่ต้องเสียกำลังทหาร ตอนนี้พระองค์สุขภาพถดถอย เรื่องราวในราชสำนักก็ได้องค์ชายใหญ่กับอ๋องเต๋อช่วยดูแล จากนั้นก็บอกให้ไปเฝ้าฮองเฮา พระเอกเดินผ่านอ๋องเต๋อที่ก้มทำความเคารพ ก็เดินผ่านไปโดยไม่เห็นเขาในสายตา นางเอกนั่งบดยาใช้หนี้ หมอจงเย่เล่าวีรกรรมของรัชทายาทอู่จี้ให้นางเอกฟัง นางเอกขิงว่าพระเอกมีส่วนช่วยถึงทำสำเร็จ เลยถูกหมอจงเย่แซว ตกลงจะคุยเรื่องรัชทายาทหรือพระเอกกันแน่ พระเอกมาเข้าเฝ้าฮองเฮา นางเป็นห่วงลูกชาย ดูหน้าตาครุ่นคิด หรือมีเรื่องราวที่คิดไม่ตก แล้วบอกว่าถึงวัยที่จะแต่งงาน มีทายาทไว้ก่อนขึ้นครองราชย์ เพราะตอนนี้ราชสำนักมีคลื่นใต้น้ำลูกใหญ่ องค์ชายใหญ่มีอำนาจมากขึ้น หากมีคนก่อกบฏเกรงว่าจะรับมือไม่ไหว จึงอยากให้รีบแต่งกับองค์หญิงฝอเหลียนแห่งแคว้นเสียนจีโดยเร็ว ทหารมารายงานองค์ชายใหญ่ว่าผู้หญิงที่พระเอกไปพบคือองค์หญิงฝอเหลียน องค์ชายใหญ่แค้นที่โดนพระเอกแย่งไปเสียทุกอย่างแม้แต่ผู้หญิง ทหารบอกว่าเรื่ององค์หญิงฝอเหลียนก็ใช่ว่าจะหมดหวัง เพราะนางต้องการแต่งกับใครก็ได้ที่จะเป็นฮ่องเต้แคว้นเทียนหยวน องค์ชายใหญ่ตั้งใจว่าจะต้องชิงฝอเหลียนมาเป็นของตัวเองให้ได้ นางเอกนั่งใจลอยคิดถึงเรื่องตัวเองกับพระเอก พอถูกหมอจงเย่แซวก็หลบไปเดินเล่นในป่าหลีจูเฉียน ก็พบเข้ากับพระเอกโดยบังเอิญ พระเอกจับปลามาย่างให้กิน นางเอกกินจนเหลือแต่ก้าง เลยโดนพระเอกแซว แล้วบอกจะเก็บเอาไว้เป็นสัญญาแทนใจ จนนางเอกอั้นขำไม่ไหวต้องหัวเราะออกมา จากนั้นก็มีเสียงสัตว์ป่าร้อง ทั้งสองเดินตามเสียงนั้นไป เห็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกวาง จึงทำความเคารพ พระเอกบอกนี่คือราชาแห่งมู่หลิง เทพแห่งการเกษตร เป็นเทพเจ้าที่ราชวงศ์จานซุนนับถือ และพบเห็นได้ยาก การได้พบมู่หลิงก็เป็นในว่าคู่รักจะเดินทางฝ่าฟันความลำบากต่างๆไปด้วยกัน ตอนอยู่ไทหยวน เขากับนางก็ได้แต่งงานเป็นผัวเมียกัน นี่คงจะเป็นลิขิตฟ้าแน่ๆ ฮองเฮารู้ข่าวว่าฝอเหลียนเข้าเมืองมาแล้ว แต่ยังไม่ได้เข้าวัง ส่วนตัวแทนแคว้นที่เหลือต่างเข้าวังมาแล้ว จึงคิดว่าแคว้นเสียนจีอาจจะมีแผนอะไร ทหารรายงานว่าองค์ชายใหญ่ส่งคนไปรับฝอเหลียนฮองเฮากลิวที่ไม่ยอมรายงาน ส่วนเจียงฟงมารายงานพระเอกว่าตัวแทนจากแคว้นต่างๆมาถึงเทียนหยวนกันแล้ว แถมยังได้ยินว่าองค์หญิงฝอเหลียนก็มาถึงแล้ว และองค์ชายใหญ่ก็จ้องอยากจะแต่งกับนาง พระเอกเบื่อหน่ายการแย่งชิงอำนาจ ส่วนฮองเฮาผู้เป็นแม่ก็อยากจะให้เขาแต่งงาน เพราะหวังทรัพย์สินเงินทองที่แคว้นเสียนจีมีอยู่ เขาไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองเลย องค์ชายใหญ่มาหานางเอกเพื่อรับนางเข้าวัง เตรียมตัวสำหรับงานพิธีเช้าพรุ่งนี้ แล้วจู่ๆเฉียวหลิงสาวใช้ของฝอเหลียนก็ปรากฏตัวขึ้นและจะเข้าวังไปพร้อมกับนางเอก แต่ทหารหน้าวังห้ามไม่ให้เฉียวหลิงเข้าไปด้วย เพราะเชิญแค่ฝอเหลียนเพียงคนเดียว อ๋องเต๋อเรียกประชุมตัวแทนห้าแคว้นเพื่อหารือสถานการณ์แต่ละแคว้น ไทหยวนมีฝนตกติดต่อกัน ริมฝั่งยุบตัวลง ส่วนทะเลทรายเก๋อหย่าในเทียนซา มีบางอย่างรวมกลุ่มคล้ายผึ้งพิษ และมีแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง หากผึ้งพิษใต้ดินถูกปล่อยมา คงจะเดือดร้อนกันไม่ใช่น้อย ที่เสียนจีจู่ๆก็มีภูเขาไฟระเบิด ลาวาพุ่งออกมา ทองคำที่มีอยู่หลอมละลายไปหมด ส่วนตอนนี้ที่เทียนหยวนก็มีเหตุการณ์แปลกๆ ต้นขนนกที่เป็นสัญลักษณ์แห่งแคว้นกำลังเหี่ยวเฉา เป็นลางว่าหายนะกำลังจะเกิดขึ้น เวลานี้ฮ่องเต้เชิญขุมพลังจากฉงชางมาแล้ว เหลือแค่สี่แคว้นนำแผนที่ และเสียนจีนำหินลาวาออกมา ที่ประชุมห้าแคว้นไม่ปรากฏฝอเหลียนตัวแทนแคว้นเสียนจี เพราะฮองเฮาเรียกไปสอบถามว่าก่อนมาถึงเทียนหยวนได้ข่าวว่าตั้งโรงทานแจกอาหารรักษาคนป่วย แม้แคว้นเสียนจีจะมั่งมีเงินทอง แต่วันใดวันหนึ่งก็ต้องหมดลง อีกหน่อยนางจะเป็นชายาผู้ปกครองห้าแคว้น นับแต่นี้ต่อไปทุกการกระทำของฝอเหลียนคือหน้าตาของราชวงศ์และเตือนว่าห้ามอยู่ตามลำพังกับชายอื่น ไม่ว่าจะเป็นการรักษาอาการป่วยหรือศึกษาสมุนไพร นางเอกเถียงว่าเพศชายมีเมียสามสี่คนไม่เป็นไร แต่หญิงจะทำแบบเดียวกันไม่ได้ และอีกอย่างรัชทายาทอาจจะไม่ได้อยากแต่งกับฝอเหลียนก็ได้ ฮองเฮาเริ่มไม่พอใจ หาว่านางอวดดี หากไม่ใช่แต่ก่อนที่นางเฝ้าคอยส่งจดหมายส่งของมาให้พระเอก เป็นแค่องค์หญิงรอง ไม่ควรได้แต่งเข้าเทียนหยวนด้วยซ้ำ นางเอกนึกขึ้นได้ว่าตนเป็นตัวแทนฝอเหลียนมารักษาสัญญาแต่งงาน จึงรีบสงบปากสงบคำไม่เถียงตอบ ขุนนางเข้ามาคุยกับอ๋องเต๋อว่าฮองเฮากำลังกำราบว่าที่ชายาของลูกชายในอนาคต ขณะนี้องค์ชายใหญ่สร้างขุมอำนาจไปทั่ว เลยอยากให้ลูกชายตัวเองมีความมั่นคงขึ้นบ้าง ฮองเฮาได้ข่าวว่าองค์ชายใหญ่ชอบมาเกาะแกะนางเอกจึงกำชับว่าให้หลีกเลี่ยงการพบกับองค์ชายใหญ่คืนนี้ให้ค้างที่ตำหนักฮองเฮาอีกด้านหนึ่งฝอเหรียญตัวจริงมาพบองค์ชายใหญ่กลางดึก พระเอกจำได้ว่าวันนี้หมอจงเย่ต้องฝึกวิชาในถ้ำจึงรีบตามไปดูพอเข้าไปก็เห็นเขามีอาการคล้ายธาตุไฟเข้าแทรกจึงรีบยับยั้งเอาไว้หมอจงเย่ฟื้นขึ้นมาเห็นที่มือพระเอกมีรอยดำจึงถามว่าเฟยเยียนมาที่นี่หรอพระเอกว่าเฟยเยียนแห่งฉงชางแม้จะฝึกฝนมนต์ดำบ่อยๆแต่ก็ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายมารเหตุใดเขาจึงมีอาการมารตอนธาตุไฟเข้าแทรกหมอจงเย่บอกว่าที่เขารอดตายตอนโดนฉีเจิ้นฆ่าล้างบ้านเฟยเยียนรับเขาไว้และถ่ายทอดวิชาแพทย์ให้โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือจะมีอายุขัยแค่สี่สิบปีพระเอกฟังแล้วก็หดหู่ที่เพื่อนมีชีวิตอยู่เพื่อการแก้แค้นเพียงเท่านั้น แล้ว อี พี ที่สามสิบสองก็จบลงติดตามฝูเหยาจอมนางเหนือบัลลังก์ อี พี ถัดไปในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ